วันนี้จะพามาเที่ยวมหาวิทยาลัยค่ะ
มหาวิทยาลัยอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
มอบูรพาเหรอคะ มาดูอะไรคะลูก
มาดูแมงกะพรุน มาดูสัตว์น้ำ
มาดูสัตว์น้ำไปกันเลยรีบ
แต่ทำไมไม่เกี่ยวก่อนอื่นต้องไปซื้อบัตรก่อน เด็ก เด็กได้สี่สิบบาท ผู้ใหญ่ได้แปดสิบบาทนี่ค่ะ เข้ากันเลยไหมคะ จะเข้าไปสู่ด้านในแต่ก็เริ่มตื่นเต้นแล้วค่ะยังไม่ได้เข้าด้วยซ้ำนี่
ปลาอะไรคะ
นี่คือปลาฉลามทราย น่ารักไหม
อ๋อ น่ารักค่ะ
ไปดูกันมันเหมือนฉลามมาก เนี่ย มันเหมือนปลาในเรื่องเอเรียลโอ้นี่ไงตัวนี้ตัวนี้ มันเหมือนในเรื่องเอเรียลดูกันตอนต่อไปปลาเหมือนในเรื่องเอเรียลแล้วนี่คือปะการังมันสามารถช็อตพวกเราได้แต่มันช็อตไอ้พวกปลานิโมไม่ได้เพราะมันมีสารเคลือบตัววิเศษอยู่
ดูปลาตัวนี้ดิ
มีมันคือปลาปักเป้า
ใช่หรอ
ใช่ไม่เชื่อก็ดูนี่นี่
โอ้ ปลาปักเป้าเขา ไหนตัวไหนคะปลานกขุนทอง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอตัวนั้นที่นี่ไงนี่ไงมันรับมาแล้วนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวสีส้มเนี่ยมันอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านหลังกาลังอยู่
อ๋อ สวยดี
โอ้มีกุ้ง lobster ด้วย มันไม่โดนช็อตเพราะว่ามันมีสารเคลือบพิเศษที่สามารถเข้าไปอยู่ได้
โอ้จริงเหรอ
หนูรู้ ใช่เนี่ยมันเนี่ยมันไม่มันไม่โดนช็อตเลยในเราอ่ะอาจจะโดนได้
ถ้าคน
ไม่มีสารเคลือบพิเศษหนูเคยฟังมาอยู่ตรงกลางมันสามารถกินอาหารผ่านตรงนี้ได้
โอ้เราไม่ กินอาหารอะไร
เอามันจับ
อ๋อ
ใช้หนวดจับอาหารแล้วก็เอาไปป้อนตรงกลางหรือเปล่าหรือบางทีมันอาจหกก็ได้ ไม่รู้นะ
ไปดูอะไรคะ มันคือเหมือนในรูปไหม
แม่ยังคุยกันหนึ่งเสียงแมงกะพรุนกล่องสามารถฆ่าคนได้ตายเลยแต่แมงกะพรุนไฟทำให้คนมีแผลแสบส่วนแมงกะพรุนที่เหลือหนูไม่รู้นะ
อืม
แต่ดูแมงกะพรุนกับพวกนี้สิว้าวมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้มันเหมือนโปเตโต้นี่คือแมงกะพรุนโซจันหรือแมงกะพรุนเรืองแต่มันไม่ได้เปลี่ยนสีนะมันเป็นสีใสแต่เขาเอาสีมาสวยมากโอ้
ไม่
my god ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันใหญ่เบิ้มขนาดนี้เอ๊ะดูพวกนี้ดิมันใหญ่มากมันนี่แม่ดูตรงนี้ดิว้าวเนี่ยเห็นปะ
Moon jellyfish ค่ะ
สวย สวยอ่ะโอ้แม่ตัวใหญ่มากแม่มีตัวนี่โอ้ my god
หรือแมงกะพรุนพระจันทร์ใหญ่มาก โอ้ น่ากินมาก
แต่กินไม่ได้
จริงเหรอ
มันมีเข็มทิศไงลืมหรือเปล่า
นี่แมงกะพรุนอะไรอ่ะเป็นสายสวยดีอ่ะน้องเบล
แมงกะพรุนไฟอินโดนีเซีย
อ๋อใช่ใช่ แมงกะพรุนไฟแมงกะพรุนไฟอินโดนีเซีย
มีอยู่สองตัว
นี่ไงอยู่นี่ไง
ทำไมมีแค่สองตัว
หายากมาจากอินโด
ใช่หายากมันคือแมงกะพรุนไฮโดรซัวไม่ใช่แมงกะพรุน
มันไม่ใช่แมงกะพรุนไม่ใช่หรอ
มันไม่ใช่แมงกะพรุนมันคือไฮโดรซัวแต่มาหา
ได้ถ่ายรูป
บอกว่าสวยอ่ะ
เหมือนตอนนั้นที่นากวางนากวางแต่งตัวเออสวยอ่ะ สวยน่ารัก
แมงกะพรุนโลก
นี่อะไรน้องเบล
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนพระจันทร์
โอ้ยสวย
ว้าว
แม่หนูเหมือนเห็นที่นี่ว่าอาจจะป้อนอาหารคันไปหมดตัวแล้ว
เนี่ยดูดูดูสวยสวย
อะไรนี่ไงที่ฉันแม่ดูนี่ดิอุ้ยใหญ่มากหนูไม่รู้
แป๊บนึงให้เขาดูดิ
แม่นี่มันถีบเหมือนกบเลย แม่มันถีบเหมือนกบเลย
อ๋อเหมือนท่ากบเลยใช่ไหมลูก
หรือจะวิ่งแข่งกับมัน ไปนี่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  หมาน้ำแต่ว่าไอ้ปลาพวกนี้มายุ่งอะไร
ปลาไหลไงปลาไหล
โอ้นี่ไงปลาไหล
เออมันจะโผล่มา
ปลาไหลขี้แตก
นี่อันนี้เห็นหัว
Hello hello ปลาไหลน้ำขาว ไหนอะปลาไหล นี่แม่แม่เห็นแม่ นี่ให้แม่หามาน้ำบนต้นนี้ให้เจอ
เจอแล้วค่ะ
กี่ตัวบอกมา
หนึ่งตัวค่ะสองตัวสามตัว
ถูกต้อง
มีน้อยจังเมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้นะ
ไม่นี่ไงอีก
อ๋อนี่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 
แล้วก็มีปลาปลาปลาน้ำ
มันดูเป็นงูเลยอ่ะ
โอ้ปูปูปูจะกระปุก แม่ฟันมันหลุด
ฟันหลอเหรอคะปลาปักเป้าฟันหลอ่
ใช
ปักเป้าฟันหลอเหมือนน้องเบลเลย
น่ารัก น่ากลัว
ว้าวนี่
อ่าฉลามฉลาม แม่มันคือปลาหมอใจเอ็นเออปลาหมอ
ปลาเก๋า
แม่ปลาหมอมันทำอะไรมันตีลังกาเหรอ โอ้ปลากระเบน แม่ปลาไหล
เออ
โอ้ฉลาม ไอ้นี่หนูเนี่ยหนูรู้หนูรู้ว่าหน้ามันเป็นยังไงป้าดี แม่หนูรู้ว่ามันใช้ปีกขุดเล่นนะคะ แม่อันนั้นคือปลาไหลแบบที่มันช็อตคนได้ปะ
ใช่ใช่ ใช่
ช็อตได้เหรอ
ไฟฟ้า
อ๋อ แม่ไอ้ขี้ ขี้ แม่มันตรงมาหาหนูแม่มันตรงมาพี่
ปลาตัวใหญ่ออกหมดแล้วเมื่อก่อนใหญ่กว่านี้
แม่เมื่อไหร่จะมา
เมื่อกี้ปลากระเบนน่ารักมากเลยมาอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
อยากขี่ปลากระเบนอ่ะ
อยากทำอะไรนะคะ
ขี่ปลากระเบน ที่เราพามาดูโซนใหม่กันที่เรายังไม่เคยเข้าไปกัน อยาก
แล้วทำไมมันไม่เกาะกระจกอ่ะ
อยากเอา อยากไปเลี้ยงตัวหนึ่งอ่ะอยากไปอยากซื้อไปเลี้ยงสักตัว
ซื้ออะไรปลาดาวเหรอ มันกินอะไรรู้ยัง
ไม่ไม่รู้ว่า
อืม
กินอาหารปลา
ป๊าป๊าลูกอยากเลี้ยงปลาดาวค่ะป๊าป๊ามีความคิดเห็นว่ายังไงคะ
โอ้โห เออไม่มีความคิดเห็นนะฮะ no ค่ะ no way
ไม่เป็นกลุ่มเลยอ่ะแม่ แม่ทำไมปลากระเบนว่ายเป็นกลุ่มอ่ะ
มันอยู่ในระบบนิเวศป่าชายเลนนี่แม้ป่าชายเลนมันจะมีไม้อะไรนี่ต้นอะไรน้องเบลเคยไปนี่
แม่มันมัน
ป่าโกงกางใช่ไหม
แม่ใช่ดูนี่ดิแม่มันว่ายวนกัน
มัน
เรากำลังเดินลงอยู่นะตามมา
ให้แม่จ๋า
ตามเด็ก เข้าไปได้ไหมอ่ะ เอ๊ะปูอาหารคือหมดแล้ว ไม่ใช่ตรงนี้ก็มองไม่เห็น
นี่น้องเบลข้างบนลูกข้างบนนี่ วันนี้วันนี้สวยไหม
ว่ายน้ำผู้หญิง
นี่ อ้าวอ๋อผู้หญิงด้วยเหรอมีผู้หญิงด้วยเหรอ
แม่พาหนูออกทำไม
ไม่ได้เขาไม่ให้ออกไป ได้อะไรมาคะ
ได้แมงกะพรุน Let's go ไปตึกกัน
<laughs>